บอกเลยที่ผ่านมาเนี่ยสหกรณ์เนี่ยเดินผิดพลาดมาตลอด ผิดพลาดเพราะอะไรผิดพลาดเพราะเราไม่เข้าใจระบบของมัน หลักคิดดั้งเดิมของสหกรณ์เขาบอกความมุ่งหมายของการจัดสหกรณ์ที่เป็นแก่นแท้ๆควรเรียก ให้ว่าหัวใจสหกรณ์นั้นมีอยู่สองข้อ คนที่พูดเรื่องนี้ไม่ใช่ปรเมศไม่ใช่ประธานสันนิบาตแต่คนที่พูดเรื่องนี้กรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ พระบิดาแห่งวงสหกรณ์พูดไว้ตั้งแต่วันที่ 10 มีนาคม 2466 ในการชี้แจงต่อสมาชิกสหกรณ์ลพบุรี หัวใจของสหกรณ์มีสองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งท่านบอกว่าอะไร การออมทรัพย์ ต้องออมมันตรงกับที่รัชกาลที่ 9 พูดไหมภูมิคุ้มกัน เรื่องที่สอง ช่วยกันช่วยตัวเอง มันตรงกันไหมกับคำว่าพึ่งพาตนเองในปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เรื่องเดียวกันหมดครับ เรื่องเดียวกันหมดแล้วที่สำคัญพระบิดาพูดไว้ในตอนจบในตอนท้ายของการชี้แจงว่าสมาชิกสหกรณ์คือผู้ซึ่งขจัดแล้วซึ่งความเห็นแก่ตัวและความไม่ซื่อ นั่นหมายความว่าต้องเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมและต้องไม่โกง นี่เป็นวลีสำคัญ ท่านหาอ่านได้ในหนังสือพระราชทานเพลิงศพพระบิดา เมื่อปี 92 หรือ 96 เนี่ยผมจำไม่ได้ นะครับเขียนไว้ชัดเจน นะครับแล้ววันนี้เราก็ต่อต้านการทุจริต สันนิบาตสหกรณ์ก็จะใช้คำสมาชิกสหกรณ์คือผู้จัดและความเห็นแก่ตัวและความไม่ซื่ออยู่ในท้ายกระดาษ ของสันนิบาตที่ออกมาข้างนอกทุกฉบับ นะครับนอกจากนั้นหลักการที่มีคนวางไว้น่าสนใจของคนไทยคือพระประกาศสหกรณ์รัฐมนตรีกระทรวงสหกรณ์คนสุดท้าย ท่านเขียนไว้เลยในหนังสือการจัดตั้งสหกรณ์หลักการและการจัดตั้งสหกรณ์ท่านเขียนว่าไง ท่านบอกว่า มีอยู่คำหนึ่งน้ำใจสหกรณ์ ท่านเขียนเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็วงเล็บว่า cooperative spirit นะครับตรงนี้ผมอ่านอยู่4 เดือนจึงตั้งแต่ปีที่แล้วจึงได้ความว่า ไอ้หนังสือเล่มนี้ที่ผมพูดถึงเนี่ยพิมพ์เมื่อปีวันที่ 12 มีนาคม 2506 ก่อนที่จะเลิกกระทรวงสหกรณ์เป็นกระทรวงพัฒนาการแห่งชาติพระประกาศสหกรณ์เป็นคนเขียนท่านดูงานสหกรณ์ทั่วโลก แล้วท่านก็ผมก็เลยอ่านแล้วผมเข้าใจ การช่วยเหลือซึ่งกันและกันการรับผิดชอบร่วมกันหรือแทนกันหลักการนี้คือหลักการที่สหกรณ์สมาชิกสหกรณ์กู้โดยใช้เพื่อนช่วยค้ำ คนค้ำคน ซึ่งในระบบนั้นในสมัยนั้นธนาคารไม่มีระบบคนค้ำคน ใครจะกู้ธนาคารต้องใช้หลักทรัพย์ เป็นหลักประกัน แต่เราใช้เพื่อนช่วยเพื่อน นี่นะครับจุดสำคัญพอเพื่อนช่วยเพื่อนต้องรับผิดแทนกันหรือรับผิดร่วมกัน ถ้าเพื่อนไม่รักเพื่อนเพื่อนหนีเพื่อนอีกคนต้องชำระหนี้แทนนี่คือหลักมาจากนี้นี่แหละที่เรียกว่าสปิริตนะครับในกฎหมายจะเขียนเรื่องการค้ำประกันด้วยตัวบุคคลสหกรณ์ เดินทางมาโดยความผิดพลาดที่ผมบอกหลักการสหกรณ์ไม่แสวงหากำไร นะครับแต่เราร่วมกันในการลงในการรวมทุนเพื่อให้เกิดการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน โดยการ ลงหุ้นกับการฝากเงิน อ้าวการหุ้นก็คือเงินที่เอามารวมกันเพื่อให้เพื่อนนำไปใช้ประโยชน์ เพราะฉะนั้นสหกรณ์ถ้าเก็บหนี้ไม่ได้ต้องเก็บทุนคืนไม่ใช่เก็บดอกคืน ทุนของเพื่อนเอากลับมา ดอกไม่เป็นไร สหกรณ์หลายแห่งเริ่มตั้งแล้วสมาชิกกู้ไปแล้วตายดอกยกเว้นทั้งหมด ถ้าของตำรวจ เอาแค่1 สตางค์ ของตำรวจแห่งชาติเพื่อนกู้ไปแล้วตายเขาขอดอก1 สตางค์เคยเก็บ4 บาท5 บาทเหลือ1 สตางค์เป็นเพียงสัญลักษณ์ ขอทุนคืนนี่คือเราช่วยเพื่อนแต่ถามว่าถ้าเราติดหนี้ธนาคาร มันลดดอกให้ไหมไม่ ต้องเข้าใจใหม่พวกเราเป็นยังไง นี่หุ้นอยู่ยาวนะครับเอาละเงินรับฝากไว้เพื่อใช้ในการจำเป็นชั่วคราว ฝากเอาไว้ไม่ใช้แต่เมื่อไหร่ที่จำเป็นระหว่างทางเอามาแต่หุ้นถอนไม่ได้จนกว่าเราจะเลิก เห็นไหมนี่หลักคิดนะครับเพราะเราไม่แสวงหากำไรดังนั้นเมื่อสมาชิกมากู้เงินจากเงินที่เราลงขันผมไม่เรียกว่าลงทุนนะซื้อหุ้นสหกรณ์คือการลงขัน ลงขันเพื่อช่วยกันเอาเงินลงขันเพื่อนไปใช้ใช้ได้ประโยชน์คุณก็ต้องตอบแทน เป็นดอกเบี้ยในราคาที่ไม่สูงนัก ต้องบอกงี้ต้องไม่สูงนักเหมาะสมตามสภาพ จะเท่าไหร่จะ 4.75 จะ 5.5 เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เอาละเสร็จแล้วมานั่งดูต่อไปแต่สหกรณ์เราที่พลาดกันมาคือชอบเอาเงินปันผลมาคิดเป็นต้นทุน ฉันจะปันผล6 บาทเอา6 บาทมาคิดในจำนวนหุ้นแล้วดอกเบี้ยเงินกู้กลายเป็น7 บาทจะปันผล5 บาทเริ่มกลายเป็น6 บาท5 บาท 50นี่คือความบกพร่องของเรานะครับเพราะเราคิดติดกับระบบ ดำเนินธุรกิจมากเกินไปเราก็ดำเนินธุรกิจแต่เราไม่ใช่ธุรกิจแบบแสวงหา ต้นทุนของเราจริงๆเนี่ย คือเงินฝากสมาชิกฝากดอกเบี้ย2 บาทนั่นคือต้นทุน2 บาท เรากู้สหกรณ์อื่นมากู้ธนาคารมาดอกเบี้ย4 บาท 50ดอกเบี้ย6 บาทนั่นคือต้นทุนของเรา เพราะฉะนั้นต้นทุนของเราคือดอกเบี้ยโดยหลักการเห็นไหมครับอ่ะนะ หุ้นไม่ควรมีต้นทุนไม่ควรมีแต่ว่าสภาพความเป็นจริงไม่ใช่ แนวทางที่รัฐบาล กำหนดมาบางเรื่องเห็นด้วยบางเรื่องเริ่มไม่เห็นด้วย ตรงไปตรงมาครับอ่ะดูนะอ่ะกำหนดอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและเงินกู้ดอกเบี้ยเงินฝากในทะเบียนกำหนดมาแล้ว ด้านปัจจุบัน3 บาท 75ไม่เกิน 3 บาท 75มันมาจากไหนมาจากการประชุมที่สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาสำนักงานเศรษฐกิจการคลังธนาคารประเทศไทยสันนิบาตและชุมนุมออมทรัพย์และก็เครดิตยูเนียนและอาจารย์ จุฑาทิพย์ไปนั่งประชุมหารือกันเขาก็บอกเขาเสนอว่าดอกเบี้ยเงินฝากของสหกรณ์ ที่สมาชิกฝาก ให้ใช้อัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ของธนาคารรัฐตอนนั้น4แห่งเฉลี่ยและบวกได้ไม่เกิน3ซึ่งกฎกระทรวงฉบับนี้ยังไม่ออก ท่านอธิบดีวิศิษฐ์ก็มากำหนดโดยใช้มาตรา 46 วงเล็บ 5 เป็นอำนาจในทะเบียนไม่ว่ากัน นี่คือที่มาเขาบอกไม่เกินวันนี้ได้ไม่เกิน 3.75 นะครับส่วนดอกเบี้ยเงินกู้ นะครับรัฐบาลก็ประกาศมาว่าพวกออมทรัพย์ในภาคราชการไม่ควรเกิน 4.75 เหตุผลก็คือว่า รัฐบาลภาครัฐเก็บเงินให้สหกรณ์หักเงินเดือนให้ อัตราเสี่ยงมีแค่ 1.75 ก็พอรับได้ นะครับเอาละนี่คือแนวคิดนะผมก็ไปประชุม เรื่องนี้มาต้นตั้งแต่เดือนพฤศจิกา ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาแล้วรัฐบาลท่านนายกมาประกาศเอาเดือนธันวาเป็นข้อสั่งการนายก เขาอยากจะทำให้เสร็จเร็ว ในหนี้นอกระบบหรือหนี้ในระบบทีนี้ มันน่าจะทำบางอย่างและอันที่สองที่รัฐบาลต้องการให้สมาชิกมีความเป็นอยู่ในการดำรงชีพได้นะครับก็พูดถึง 30% 30% ผมก็ว่ารับได้แต่ต้องไม่ลืมกระทรวงศึกษาเขาบอกเอาระเบียบของกระทรวงศึกษามาใช้กับทุกภาคส่วนกระทรวงศึกษาเขียนระเบียบนี้ว่าปีแรก 10% ปีที่2 20% ปีที่3 30% แต่วันนี้รัฐบาลประกาศต้อง 30% ทั้งตำรวจทั้งสาธารณสุขทั้งออมทรัพย์มันผิด มันต้องมีบทเฉพาะการ ถ้าสั่ง 30 มันคือเผด็จการ ต้องให้เวลาเราทำ แต่จะมาเอาเลยผมบอกเลอะเทอะ นี่สะท้อนไปถึงว่าคุณคิดยังไง จะพลิก หลังเท้าเป็นหน้ามือ แค่ชั่วข้ามคืนเหรอไม่ได้ สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์มี 3-4 ล้านคน นะครับอย่ามองข้าม คนพวกนี้ทำงานภาครัฐทั้งนั้น เห็นไหมผมต้องคิดกันใหม่นะไม่ใช่แล้วนะประการถัดมาผมเห็นด้วยนะ 30% แต่ยังไม่ใช่วันนี้ ปีนี้เราขอสัก20ก่อนได้ไหม และปีหน้า30หรือปีนี้15ปีหน้า25ปีโน้น30ให้เวลาตั้งตัว กฎหมายทุกครั้งต้องมีบทเฉพาะการเพื่อการปรับตัวแต่วันนี้ภาครัฐไม่ได้คิดเรื่องการปรับตัว คิดแต่ตามใจฉัน ผ่อนชำระหนี้ถึง6ถึง75เห็นด้วย ดูความสามารถเฉพาะรายอันนี้เห็นด้วย เอานะครับผมบอกเห็นด้วยเอาละทีนี้วิธีคิดต้นทุน สหกรณ์วันนี้พวกออมทรัพย์เขาขอให้ ร่วมมือกับรัฐบาล 4.75 เอาละ ดูกันก่อน สหกรณ์จังหวัดเขาถามรองนายทะเบียนเขาถามสหกรณ์ออมทรัพย์เขาต้องตอบ แต่ในขณะเดียวกันเอามาใช้กับสหกรณ์ทุกประเภทก็ได้ท่านดูอย่างนี้นะท่านดูอย่างนี้เอาละกำหนดอัตราเงินปันผลให้ต่ำหน่อยไม่เป็นไรทีนี้มาดูตรงนี้ดูตรงที่ผมอยากให้เห็นนะแนวทางในการ คิดต้นทุน สหกรณ์ไม่คิดต้นทุนได้ไหมไม่ได้หรอกครับมันต้องมีต้นทุนให้คิดต้นทุนของเราอันดับแรกคือเงินรับฝากจากสมาชิก ท่านรับฝากมาท่านให้2 บาทต้นทุน2 บาท1ก้อน ก้อนที่2ไปกู้คนอื่นมา4 บาท6 บาท กู้ธกส6 บาท แปลกไหมแต่สหกรณ์บอกให้สหกรณ์ให้ดอกเบี้ย4.75 บาท เอาอะไรมาคิด นี่คือคำถามเอาอะไรมาคิดไปลดธกสสิครับ เขาบอกวันนี้ลดออมสินแล้วเหลือ2 บาทกว่าเชื่อไหม 3-4 ปีก็ขึ้นเชื่อไหมออมสินจะไม่มายุ่งกับออมทรัพย์ สหกรณ์ออมทรัพย์ที่มีปัญหาเพราะออมสินมาหลอกล่อให้สมาชิกเข้าไปกู้ในอัตราดอกเบี้ยถูก ก็เข้าใจสมาชิกก็คงอยากกู้แหละเพราะเห็นดอกเบี้ยมันถูกแต่พอกู้แล้วเป็นหนี้หลายทางแล้ววันนี้ พอแกชำระหนี้ไม่ได้ออมสินก็ขายหนี้ให้สหกรณ์ สหกรณ์ก็ต้องมาแบกรับภาระ เราช่วยออมสินมาเยอะ วันนี้ออมสินบอกดอกเบี้ย2 บาทกว่าเขาให้อยู่แค่3 บาท3 ปีไหมแล้วปีต่อไปรัฐบาลจะรับประกันว่าจะไม่ขึ้นเกินกำหนดวันนี้รับประกันไหม เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเรามานั่งคิดต้นทุนของเราต้นทุนของเราเริ่มต้นจาก ดอกเบี้ยเงินฝากกับดอกเบี้ยเงินกู้ที่เราต้องจ่าย ก้อนที่หนึ่งก้อนที่สองประมาณการรายจ่าย ค่าเบี้ยประชุมค่าน้ำค่าไฟค่าจัดการค่าการบริหารก้อนนี้เท่าไหร่นี่สองก้อนนะดอกเบี้ยจ่าย นะจ่ายเงินฝากกับจ่ายเงินกู้ของคนอื่นก้อนที่สองค่าบริหารจัดการค่าเบี้ยประชุมค่าน้ำค่าไฟเท่าไหร่ ก้อนถัดไปที่เรามองข้ามไม่ได้เราไม่แสวงหากำไร แต่เราต้องหาทุนมาจัดสวัสดิการทำไมครูแพร่ถึงมีสวัสดิการเยอะเพราะจัดสรรจากกำไรสุทธิเข้าไปเยอะ นี่ประเพณีของเขาก็ต้องชื่นชม ผมอยากให้คนของรัฐบาลมาดูทุกภาคส่วนไม่ใช่คิดเอาเอง Imagine เอาเองไม่ใช่ นะครับนี่คือหลักคิดก้อนสุดท้าย ทุนสาธารณประโยชน์เพื่อพัฒนาสังคม ที่ในบริษัทเขาเรียก CSR เห็นไหมครับ มันมีหลายเรื่องอันนี้เราไม่ได้พูดถึงเรื่องกำไรเลยนะ เพราะงั้นถ้าทุน3ก้อนนี้นะ4ก้อนนี้นะ แล้วเทียบกับสัดส่วนการปล่อยกู้ที่ผมบอกพยายามทำ 3-4 ปีเทียบกันดู ทุนก้อนนี้กับประมาณการการกู้ทั้งปี มันเป็น 4.75 ไหม ถ้าเป็น 4.75 ก็เดิน 4.75 แต่ถ้าไม่ใช่ 4.75 ต้นทุนกู้ธกส. 6 บาทมันก็ยังต้องปล่อยกู้ 6-7 บาทอยู่ดีแหละครับ วันนี้ผมสงสารสหกรณ์ภาคการเกษตรกู้ธกส. 6 บาทดอกเบี้ยสหกรณ์9 บาทผมยังไม่เห็นรัฐบาลลงมาช่วย พักหนี้ให้กับเกษตรกรแต่ไม่เคยพักหนี้ให้กับสหกรณ์ซึ่งเป็นตัวกลางในการช่วยเหลือสมาชิก เราจะทำยังไงฝากไปถึงคนในรัฐบาลคิดตรงนี้ให้ก่อน ไม่งั้นสมาชิก11 ล้านครัวเรือนคงไม่เห็นด้วย นะครับเอาละนั่นคือการคิดต้นทุนและมีข้อสังเกตวิธีคิดอันหนึ่งว่า ต้นทุนที่เราคิดประมาณการเนี่ยนะเราต้องกลับมานั่งนึกเราจะบอกว่าต้นทุนหุ้นไม่มีทุนเรือนหุ้นก็คงไม่ใช่ เราดูนะเงินรับฝากของเราเนี่ยมันก็ต้องดูนะครับ เงินรับฝากของเรานะครับเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำจากสหกรณ์ด้วยกันนะครับเงินฝากเงินกู้ที่เราอยากได้อันที่หนึ่งอันที่สองนะครับ การตอบแทนผู้ถือหุ้นเกินปันผลวันนี้ถ้ารัฐบาลจัดเงินให้เรานะ ในราคาถูกตั้ง2 บาทแบบที่ออมสินจัดให้ทุกสหกรณ์นะดอกเบี้ยเหลือ 3.50 บาทก็ได้ ไม่ใช่ไม่ได้ได้ แต่สหกรณ์หลังแห่งยังกู้อยู่เยอะ เอาละทีนี้มาดูการตอบแทนเงินค่าหุ้นเนี่ยหุ้นเนี่ยมันเหมือนเงินฝากประจำ24 เดือนใช่ไหมมันถอนไม่ได้จนกว่าจะเลิกจนกว่าจะตาย เงินนี้ต้องเป็น กองทุนที่ให้ช่วยเหลือให้สมาชิกกู้ เพราะงั้นมันควรจะมีการตอบแทนคนที่ลงขันเป็นค่าหุ้น ไม่น้อยกว่าเงินฝากออมทรัพย์ของธนาคาร มันก็ควรจะเป็นที่3 บาทถึง4 บาท ไม่ต้องไปเทียบกับเงินปันผลของบริษัทยิวในการลงทุนที่มันอยู่ที่4 บาท 4 บาทกว่าไม่ต้องเทียบแต่เราจะเทียบกับเงินรับฝากประจำระยะยาว ถ้าเงินปันผลไม่มีเงินปันผลน้อยเกินไปใครจะเอาเงินมาลงหุ้น เห็นไหม เนี่ยแค่นี้ครับถ้าคิดแค่นี้ได้ก็ได้ใช่ไหมส่วนเงินรับฝากออมทรัพย์ก็ถูกแล้วก็ไม่ควรเกิน3 บาท 75แต่ความจริงรับฝากออมทรัพย์นี่ไม่ควรจะเกิน2.50 บาทด้วยซ้ำไป เพราะอะไรเพราะธนาคารให้บาท75สหกรณ์ให้สัก2.50 บาท 3 บาทก็เหลือแล้วแต่ถ้าทุนเรือนนุ่นให้สัก3.50 บาท หรือ4 บาทก็เป็นการที่เหมาะสมอันนี้จึงเป็นคำถามนะครับเป็นคำถามว่าสหกรณ์พร้อมทำ ต้นทุนราคาถูกแต่อยากจะฝากไปถึงรัฐบาลว่ารัฐบาลจะต้องหาเงินให้กับสหกรณ์ให้ออมสินหรือธกส.เป็นพ่อค้าส่งอย่าทำตัวเป็นพ่อค้าปลีกมาแข่งกับสหกรณ์ รัฐต้องไม่ทำกิจการแข่งกับสหกรณ์ตามความในมาตรา 40 มาตรา 75 รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย 75 วรรค 2 รัฐต้องไม่ดำเนินกิจการแข่งแต่พอทำไปทำมาวันนี้ พวกออมทรัพย์ในราชการ เงินที่ควรจะเป็นของสหกรณ์ได้รับการชำระหนี้จากเงินเดือนโดยหักถัดจากภาษีและเงินกบข.นะและเงินกองทุนกยศ.ก็ต้องเป็นของสหกรณ์แต่กลายเป็นว่า วันนี้รัฐบาลกำลังทำให้ธนาคารมากินส่วนแบ่งที่สมาชิกสหกรณ์จ่ายให้กับสหกรณ์ มันเหมือนจงใจอยากให้สหกรณ์เสียหายมากขึ้น ตรงๆครับ วันนี้ผมจะบอกว่าอันเนี้ย ฝากถึงรัฐบาล ถ้าคุณคิดว่าสหกรณ์เศรษฐกิจฐานรากที่มีความสำคัญคุณต้องคิดข้อนี้ แต่ถ้าคุณจะช่วยนายทุนเราก็ไม่ว่ากัน 3-4 ปีข้างหน้าก็จะเห็นกันเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็คือ ข้อต่อสู้ก็ขอใช้เวทีของ เมืองแพร่เป็นข้อต่อสู้ในการเรียกร้อง อยากได้เห็นตรงนี้เองว่าหลักคิดเราเป็นอย่างนี้ที่จริงมันก็ ชัดเจนนะครับฝากว่า 1ไม่ทะเลาะกัน 2ช่วยกันอะไรที่เว็บได้กูเว็บ